กูบ่ไปวัด พระเพิ่นมาสิได้สแต็ก พุ้นน่ะ เพิ่นหลงสาว ไปวัดบ่ได้ดอก เฮ็ดจั่งใดสิได้บุญนำเพิ่น ได้ บ่ได้ใส่บาตรก็ได้ เพราะเฮ็ดบุญมาหลายแล้ว นั่งอยู่เฮือนก็ได้บุญ อย่าสิโง่หลาย ยำหมากอยู่เฮือนก็ได้บุญตั๊ว ยำหมากเอาบุญเด้อ อะระหัง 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 ยำหมากเอาบุญ นั่งอยู่ซื่อๆ ผัดบ่เฮ็ดอีหยังเด้ ซุมผู้เฒ่าน่ะ เคี้ยวหมากก็เคี้ยวถิ่มซื่อๆ บ่มีเวียกก็นั่งจุ่มกัน เว้าซื่อๆ เด้อ อีลูกใภ้กูเป็นตาซังตาซังเด้ แต่งงานกันมาบัก 20 กว่าปี มันยังให้แม่ย่ามานึ่งข้าวให้สแต็กบ่เซาเด้เดี๋ยวนี้ นั่งเว้ากันบ่เว้าหยังก็เดี๋ยวสิว่านั่งเว้ากัน มาเฮามาสวดมนต์นำกัน อะหังสุขิโตโหมิ ก็บ่ว่า กูซังมันอีหลีเด้ออีลูกใภ้ ผู้ลางคนนี่ก็มาวัดคู่มื้อแต่หั้นได้บาปคู่มื้อ ฮู้บ่ล่ะ มาวัดคู่มื้อได้บาปคู่มื้อ แล้วปากบ่แตก แล้วจ่มเป็น แม่ใหญ่ไปไส ไปวัด มีแต่เจ้าเดินบ่ มีแต่กูละข้ามวัด แถวนี้ก็กูเบิดผู้เดียวตั๊ว จักแม่นบ่แม่น แม่นเจ้าอีหลีบ่ มีแต่กูนี่แหล้ว บ่แม่นดอก บ่เชื่อมึงถามโลด ถ้ากูบ่ไปวัดพระเพิ่นมาสิได้สแต็ก พุ้นน่ะ เพิ่นหลงสาว <laughs> บาปตื่ม จะว่ามาคู่มื้อก็บาปคู่มื้อ พอเพิ่นสิมาคู่มื้อก็เพิ่นได้เข้าก้นบาตรหลายกว่าหมู่ มีแต่เจ้าเด้อบ่ ก็มีแต่กูนั่นแหล้ว แม่ใหญ่มาแต่ไสล่ะ มาแต่วัด หาบออกไปเลย แอะแอด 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 แม่ใหญ่คือได้บุญหลายแท้ ได้จนเซ <laughs> บัดสิเข้าเฮือนก็ตากอคันหัว เหียบ <laughs> หาขวามึงบุญกูเหียเบิด <laughs> มาก็บ่แม่นมาหยังเด้ใหญ่ มาเจ้ากี้เจ้าการ ตักต้มปลานั่น ให้หลวงพ่อเพิ่นเอาใส่น้ำในตี้แล้วหั่นนั่นน่ะ ตักน้ำใส่หลายๆ ยก บักอันนี้ ยก อีอันนั้น ยก นั่งเบิ่งบาดนี้ นั่งซ้อมเบิ่งพระ เทิงหย่ำหมาก เทิงสีแข้วเนาะ ซ้อมเบิ่งแต่พระ <laughs> บัดพระฉันแล้ว ยกมา บักอันนั้นมึงจะเอาของกูไปได้กล้วยนั่นให้กูก่อน แม่นเพิ่นเบิด ฮ้ายฮอดพระลางมื้อ ซดหยังก็บ่คิดว่าแม่ออกอยากนำไหนนี่ อันไหนมันแซ่บก็ซดจนเบิดล่ะ <laughs> เป็นตาซังเด้ เฒ่านี้ได้บาป มาวัดคู่มื้อก็บาปคู่มื้อ หันไปบ่เซาเด้ หันไปเอาแต่บาป เอ้ย หุบเอาเบิด ลางเทื่อ ไปไสล่ะหมอ ไปฉลองพระประธานตั๊ว สวดอิติปิโสซอดแจ้ง ได้บุญหลายเด้อหมอเด้อ ไปนำกันเด้อ พุ้นน่ะ ใส่ชุดขาวงามๆ เด้ มาก่อนหมู่เด้อ เพิ่นจองที่ นั่งสมาธิคือๆ เด้ โธ่ โธ่ เด้อ เตรียมพร้อมเด้อ แม่ออกสู่ผู้สู่คนเด้อ จักหน่อยสิพาสวดอิติปิโสซอดแจ้งเด้อ โอ้ย มันคือปวดเยี่ยวแท้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อ ไปเยี่ยวก่อนเด้อ ฝ้ายมัดหัวเพิ่นห้าเส้นพู้นเด้ ถอดฝ้ายออก ไปเยี่ยวก่อนเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นลุกไป ผู้อื่นมาบาดนี้ นั่งโซเซนโซเซน มานั่งข้างเพิ่น เอาไปเอามา แม่ใหญ่นี่ฝ้ายหลาย เขาก็ดึงออกไปเหลือเส้นหนึ่ง ก็แต่หลบมา อีภาคใดละของกูไป ว่าซั่น <laughs> <laughs> ปัดบาปซ้ำบาป โอ้ย แล้วแต่ไปคู่มื้อ แล้วแต่บ่ได้บุญ หลบมาบ้านจังซี่ ก็เอาบาปมานำอีกเด้ใหญ่ ว่าแต่ลงรถ เพิ่นบ่สวดเด้ ถ้าผู้มีบุญบอกว่าแต่ลงรถ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ เฮือนคือฮกดีแท้น้อ สาธุ ผู้ข้าได้บุญต่ออีกแล้วเด้อ สาธุ ครกกับสากคากันคือเก่าเด้อ สาธุ บ่มีไผล้างเลยน้อ มาคือบุญหลายแท้น้อกูน้อ มาก็ได้ล้างครกอีกก็สาธุ อันตัวเขาจังว่าเอาบุญมานำ เฒ่าขี้บาปว่าแต่ลงรถ ภาคมึงเอ้ย กูบ่อยู่แล้ว สิบหายเบิด อันใดก็ดี เราบ่มีไผเฮ็ดหยังดอก บาป ผู้ใดเราเฮ็ด <laughs> อย่าไปหาจ่มเด้อใหญ่เด้อ เอาบุญ คำว่าเอาบุญนี่บ่แม่นมานั่งเฝ้าพระเด้ อยู่เฮือนก็ได้บุญ กวยหลานก็ได้บุญตั๊ว อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ หลับคือกันตั๊วล่ะ แต่อาตมาว่าแม่ใหญ่ได้หลับก่อน <laughs> เห็นแม่ใหญ่หนึ่งแล้วเอาหลานอยู่ใกล้ๆ หั่นล่ะ <laughs> นอนแน่อีหล่า นอนบ่ นอน กูเมื่อยแล้ว นายเมื่อยแล้วบ่ เมื่อย นายถิงแน่นาย ถิงจังได๋แม่ใหญ่เมื่อย นายถิงแน่ ถิงจังนอน อะถิงดิ้ง ถิงดิ้ง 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 ตกสางหางสั้นกิ่งดิ้ง โอ้ย กูเมื่อยแล้ว นอน นอนเนาะ เอาขึ้นอู่ หลานขึ้นอู่ นายกวยแน่นาย นอนสลาหลับตา แม่สิกล่อม ไปไฮ่สิเอาไข่มา ไปนาสิเอาปลามาปล่อย อู่เซาติง หลานยกคอเบิ่ง แม่ใหญ่โกนล่ะ หลานลงอู่ ไปเล่นขี้ตมอยู่พู้น แม่ใหญ่สำบายเลยบาดนี้ หลับไปชั่วโมงหนึ่ง ฮู้เมื่อมาว่าแต่พลิกคิง กวยอู่ปิวแว่ง มาคือไปไวแท้ล่ะพุ้นน่ะ ส่องเบิ่งหลานกูไปไส พุ้นมันเล่นขี้ตมอยู่พุ้น โอ้ย พ่อแม่มึงฮู้ด่ากูตายพุ้น